สนับสนุนโดย Grand Sport สนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมี Grand Sport บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Revs your heart, Yamaha.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ล้วงลึกบอลไทยนะครับชวนคุณผู้ชมมาล้วงบอลไทยกันแบบลึกๆเป็นประจำแบบนี้ครับทุกคืนวันพุธทาง True Sport 2 นะครับทุกสัปดาห์เรามีแขกรับเชิญมาพูดคุยกันแล้วต้องถือว่าสัปดาห์นี้เป็นแขกรับเชิญที่คงไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับท่านนี้อีกแล้วแต่ว่าก่อนอื่นพบกับพิธีกรอีกหนึ่งท่านน้องแนนณัฐรดากอสุวรรณน้องแนนสวัสดีครับ
สวัสดีพี่โอ๊ตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ อย่างที่พี่โอ๊ตได้บอกไปนะคะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับเกมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยที่อินชอนเกมค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะมานั่งรายการล้วงลึกบอลไทยในสัปดาห์นี้ ขอต้อนรับนะคะโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองค่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอินชอนเกมนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแนนครับสวัสดีครับพี่โอ๊ตครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับคุณโก้ครับ ครับผมสวัสดีครับก็กลับมาจนได้หลังจากที่เราพูดคุย
ค่ะ
ผม
กันก่อนที่โค้ชซิโก้จะ
ครับ
พาทีมอุ่นเครื่องต่างๆจนกระทั่งไปอินชอน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำได้ตามเป้าผมจำได้ว่าที่คุยกันคราวก่อนเนี่ย
ครับ ฮะ
คุณโก้บอกว่ารอบ8คนก็โอเคแล้ว
มัน <laughs> มัน ได้แบบทีมแล้วแบบทีม
รอบ8 ทีมรอบ8 ทีมก็โอเคปรากฏ
รอบ8ทีมสุดท้าย
ครับผม
ว่าไปได้ถึงรอบรองชนะเลิศถามนิดหนึ่งว่าความรู้สึกตอนที่เป็นนักฟุตบอลไปวันที่ทะลุถึงรอบตัดเชือกได้กับวันนี้เป็นโค้ชนี่มันต่างไหม
โอ้โอ้โล่งแล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ
เทียบกับวันที่เราเป็นนักเตะอยู่
งาน ตอนที่
ค่ะ
2 สมัย
เป็นนักเตะมันก็ อีกแบบหนึ่งนะครับ
อีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราใช้พลังของเราเอง แต่ตอนนี้พอมาเป็นโค้ชเนี่ยเราใช้ความคิด
ครับ
ค่ะ
ใช้การวางหมาก
ครับ
ใช้การวางกลยุทธ์ ที่จะสู้กับคู่ต่อสู้เนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนกับได้รับสมอง
ค่ะ
<laughs> นะครับแต่ก็เครียดนะฮะแต่ก็
ค่ะ
ครับ
เครียดนะฮะ
แสดงว่ามองว่างานโค้ชนี่ยากกว่าการที่เราต้องลงไปเล่นในสนามเองใช่ไหมคะ
ครับ ยากครับเพราะว่าเราต้องวางหมากทุกตัวให้เดินเดินเกมได้
ค่ะ
smooth ที่สุดได้ไหลเลื่อนที่สุด
ครับ
อืม
เพราะตอนที่เราเป็นผู้เล่นเนี่ยเราก็ดูแลแค่ตัวเรา
ครับผม
ค่ะ
ทำยังไงจะมีความฟิตทำยังไงจะยิงประตูได้ก็จบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะพักผ่อนกินนอน
ครับ
ซ้อมให้เต็มที่แต่งานโค้ชเนี่ยต้องดูทุกคนทุกรายละเอียด
ค่ะ อือฮึ
ทุกอนู
ค่ะ
<laughs> หมายความว่าต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
ค่ะ
วางแผนการฝึกซ้อมวางแผนการ เดินทางวางแผนการอยู่
ตื่นก่อนนอนทีหลังทุกคนเลย
คือ unlimit
ค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ค่ะแต่
ครับผม
นะครับ
ผลออกมาก็เรียกว่าน่าดีใจมากๆ
ครับครับก็
ใช่ครับ
หลายคนมองว่าเหมือนโค้ชซิโก้เป็นคนที่เรียกถูกโฉลกกับประเทศเกาหลีใต้กับแมตช์หรือว่าเกมการแข่งขันเพราะว่าเส้นทางการเดินรู้สึกดูสวยงามแล้วก็เหมือนตอนที่โค้ชเองเป็นผู้เล่นด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็เหมือนจะอย่างนั้นนะแต่ก็อย่างที่บอกว่าก่อนไปเนี่ย เราไม่ได้คาดหวัง สูงเพราะว่าเรา
ค่ะ
ครับ
เหมือนกับเป็น มานอกสายตา
ครับ
ก็พยายามบอกตัวเองนะว่า ให้เหมือนคอสตาริกาเข้าไว้นะเหมือน
อ๋อใน
ค่ะ
บอลโลกนะคอสตาริกาเข้าไว้นะ
ฟุตบอลโลกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้ไปถึงตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือค่อยๆเดินทีละก้าว
ค่ะ
อืม
ครับผม
ตอนก่อนจะไปเราได้สัมภาษณ์คุณเกษมจริยวัฒน์วงศ์ผู้จัดการทีมก็มาที่นี่ก็พูดถึงทรัพยากรที่มีเหมือนกันคือตัวผู้เล่นก็ไม่สามารถจะเลือกได้อย่างที่ใจอยากได้ 100%
ครับเอาด้วยใช่ไหม ครับ ใช่ใช่ใช่
อืม
พอได้ตัวผู้เล่นมาประมาณนี้แล้วคุณซิโก้ปรับอะไรก่อนไปนะอยากถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้พอไปเล่นแล้วเนี่ยหลายคนชมมากว่าเล่นดีจริงๆ
อ่า คือตอนแรกเนี่ยก็พยายาม
ครับ
เรียกหลายๆคนนะครับเพียงแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง
อืม มีข้อจำกัดบ้างมาไม่ได้บ้าง
แต่ทีนี้เนี่ยเราก็เลือกนักเตะเอง
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่มีใครแบบว่ามาอินโวฟ
ค่ะ
นะครับก็
อืมครับ
เราได้ 20 คนที่มีคุณภาพจริงๆ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยก็เป็นกำลังหลักของสโมสร
อืม
ซึ่งไอ้ตอนนั้นผ่านด่านแรกแล้ว
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ด่านที่2ก็คือเราจะต้องมีการเก็บตัวแล้วเก็บที่ไหน
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องลงไปที่ภูเก็ตนะก็ได้
ค่ะ
อ่า
รับความร่วมมือจากสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตแล้วก็โรงเรียนนานาชาติบริติชให้ไปเก็บที่นั่นตอนแรกทุกคนก็ห่วงว่าพี่ภูเก็ตเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวเลยนะ
ครับ
อืม
แต่เราก็คิดว่า สนามเราไปดูแล้วว่ามันมี 6-8 สนาม
อืม
แล้วมี indoor ให้ด้วยมีสระว่ายน้ำพร้อม
ครับ
ก็ไปถึงปุ๊บก็ นอนห้องละ3คน4คนด้วยเหมือนกับเข้าแคมป์เลย
อืม ครับ
ค่ะ
เด็กอยู่นั่น2อาทิตย์ก็คือกินนอนซ้อมไปเจอสภาพอากาศที่แบบฝนตกมรสุมเข้า4วันซ้อมฝนตกเช้าเย็นซ้อมหมดเลย
ครับ
ค่ะ
ไม่มีหยุดทุกคนก็บอกว่าทำไมโค้ชซิโก้ไม่หยุด ไม่ได้เสียเวลา
อืม
อืม
นะครับเพราะว่างานใหญ่รออยู่
ครับแสดงว่าตรงนั้นมันได้ผลส่งผลไป
ค่ะ
ได้ผลมากเพราะว่า
ถึงพ่อ ครับ
คืออยู่ภูเก็ตจริงแต่เราไม่ได้ออกไปข้างนอกเมืองเลย
ค่ะ
อืม
อยู่ในนั้นก็คือกินนอนซ้อม
ครับ
ค่ะ
เช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็ได้
ครับ
มีนันทนาการหลังจากซ้อมเสร็จก็ให้เด็กพักผ่อนแต่มันไม่พักผ่อนมาตีปิงปอง
ค่ะ อ่าฮะ
แสดงว่าพลังยังเหลืออยู่
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเล่นพูลอะไรบ้างดูทีวี
ค่ะ
ครับ
อะไรบ้าง
ก็คือมีผ่อนคลายในแคมป์
มีครับมี
อันนี้คือเป็นภาพของก่อนที่จะเดินทางไปทำเกมการแข่งขัน แต่เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ารายการก็แอบถามโค้ชเหมือนกันค่ะว่าแมตช์ไหนที่แข่งทั้งหมดในอินชอนเกมแล้วรู้สึกหนักใจมากที่สุด
ครับ คือมันก็หนักใจทุกเกมนะเพียง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า เราค่อยๆเดินทีละก้าวนะครับรอบแรกก็ดูเหมือนจะง่ายนะเจอ มาลดีฟ
ค่ะ
ใช่ครับมาดีฟก่อน
นะครับเพราะแฟนบอลก็มองมาลดีฟคือ เขาเรียกว่า สมันน้อย
อ่า
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมาลดีฟเนี่ยเขาได้โค้ชต่างชาติที่เก่งมากนะ
ครับอืม
แล้วเขามาอุ่นเครื่องที่บ้านเราเป็นประจำเขา
ค่ะ
ครับ
ก็รู้สไตล์การเล่นของเราเขาก็ รับ11คน
ค่ะ
รับ 100% ก็ทำให้เราเล่นยาก
ครับ อืม
นะครับแต่เราก็อาศัยความเก๋าเกมมากกว่าก็เอาเบียดมาได้แล้วก็ติมอร์เองก็
ครับ ติมอร์
เจอ รับ6คน back ไม่ใช่ back four แล้วเป็น back six
ค่ะ
ครับ
ก็พยายามผ่านมาเรื่อยแล้วก็มาแมตช์อินโด
ค่ะ
ชนะอินโด
แมตช์อินโดเนี่ยก็คือไม่มี choice อย่างอื่นก็ต้อง3แต้มก่อนเพราะว่าเราต้องการเป็นที่1ในสาย
ต้องพยายามชนะ อยากเป็นที่หนึ่งในกลุ่มครับ
ค่ะ
นะครับพอผ่านรอบแรกได้9แต้มถือว่า success แล้ว
อืม
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยพอมาเจอจีน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจีนเนี่ยแน่นอนเราปีที่แล้วนะเราไปอุ่นเครื่องชนะจีนชุดใหญ่ใช่ไหม
อืม
ทำให้เรามีความมั่นใจ
ความมั่นใจมันมีไหมฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นการอุ่นเครื่องในเวลาเราอยู่ เราอุ่นเครื่องในเวลาแมตช์ FIFA Day เราต้องออกไปนอกบ้าน
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราจะพัฒนาขึ้นไป
อืม
นะครับแล้วก็ได้ขวัญกำลังใจที่ดีเพราะเราคิดว่าเด็ก21ปี23ปีของจีนเนี่ยไม่น่าจะเก่งกว่าชุดใหญ่
ค่ะ
เด็กก็เลยไม่กลัว
ครับ
อืม
พอไม่กลัวปุ๊บเนี่ยก็กล้าเล่น
ค่ะ
แต่มันก็ผิดคาดตรงที่แบบจีนไม่ได้มาเปิดสู้กับเรา
อืม
อืม
กลายเป็นว่ามารับเหมือนกับมาลดีฟเหมือนติมอร์
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเรากว่าจะเจาะได้ก็ยากเหมือนกันดีที่เราได้
อืม
ตัวฟรีคิก
ค่ะ
ใช่ครับ
เราทำให้เขาโดนใบแดง
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ที่ถ้าเราได้จุดโทษถ้าเขายังอยู่11คนเนี่ยเรานำ 1-0 เนี่ยเกมมันก็ไม่แน่นะ
อืม
อืม
เพราะเขายังมีความแข็งแกร่งเรายังโต้เราได้ตลอด
ค่ะ
ครับ
แต่ก็อดิศักดิ์ก็ถูกโฉลก
อืมค่ะ
นะครับก็เอาชนะมาได้
ใช่ครับแต่พอไปถึงรอบ8ทีมซึ่งจะวัดว่าเราจะไปถึงเป้าหมายที่เราเคยทำได้หรือเปล่า
ครับ ใช่
กับจอร์แดนเวลาเจอกับทีมจากตะวันออกกลาง
ฮะ
ค่ะ
คนมักจะพูดว่าเรามักจะแพ้ทาง
คือ แพ้ทาง
ประมาณนั้น
ใช่ใช่คือจอร์แดนเนี่ยแน่นอนเราไม่เคยรู้เขาเลยเพราะเด็กชุดนี้ไม่เคยเล่น
อืม
กับตะวันออกกลางแต่ก่อนหน้านี้เราก็ได้วางแผนว่าเราต้องการอุ่นเครื่องกับตะวันออกกลางก็คือเจอกาตาร์เจอคูเวต
ครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องอุ่นเครื่องกับตะวันออกกลาง
อืม
ค่ะ
แล้วเราไม่ได้ใช้จริงๆก็คือกับจอร์แดน
ครับ
อืม
ฉะนั้นเด็กก็รู้สไตล์รู้ว่า ตะวันออกกลางเขาเป็นบอลข้อเท้าบอลจอมเทคนิค
ค่ะ
ครับ
นะครับจอมเทคนิคแล้วก็
อือฮึ
ใช้ความสามารถ individual
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เล่นลูกรับเร็ว
อืม
อืม
เราก็ได้นำมาใช้ก็
ครับ
โล่งเพราะว่าผ่านจอร์แดนได้ก็เหมือนกับว่า ถึงเส้นทางที่เราเคยเดิน
ค่ะ
ตอนที่เราเป็นผู้เล่น
ค่ะ
ครับ
นะครับทีนี้พอถึงตรงจุดนี้แล้วทีนี้ ทุกคนก็มองไกลขึ้น
อืม
อืม
ไกลขึ้นจนถึงรอบชิง
กลายเป็นแรงผลักดันหรือว่ากดดันสำหรับเราคะเพราะว่าที่3คุณกาเซมเองก็บอกไว้ว่า3 ไม่หวังหวังที่1เลย
จน พี่โก้ คือก่อนไปเนี่ยผู้จัดการเนี่ยท่านเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่า ใจเนี่ย
ค่ะ
มาเกินร้อยว่าต้องได้เหรียญทองอย่างเดียว
ครับ
ตั้งแต่เริ่มเข้ามาทำงาน
ใช่ค่ะ
แต่เราเป็นฝ่ายปฏิบัติการ
ครับ
ค่ะ
เราพูดอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ
คนละสไตล์
อืม
อืม
แต่ถามว่าเป็นผิดไหมเพราะว่าท่านเป็นแม่ทัพเนี่ยท่านต้องพูดถึงในเชิงบวก
ค่ะ
ใช่
แต่เราเนี่ยก็ต้องเอา ข้อเท็จจริง
ค่ะ
อืมมองตามข้อเท็จจริง
ว่าเราซ้อม2อาทิตย์
ครับ
เราจะไปเป็นแชมป์เลยเหรอ
อืมค่ะ
นะถ้าเราซ้อม4ปีเนี่ยน่าพูด
อืม
ค่ะ
น่าทำ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็เลยคิดว่าเอาแค่ รอบรองแล้วกันเท่าที่เราเคยทำได้
อือฮึ
อืม
ดีกว่าไหมอย่างน้อยมันก็ไม่กดดันเด็ก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่สิ่งนี้จริงในวันที่ลงเตะรอบรองชนะเลิศเนี่ยความมุ่งมั่นทุกคนยังเต็มร้อยอยู่
ยังเต็มร้อยฮะเพราะว่ามันเด็กค่อนข้างพีคมาเรื่อยๆ
ครับ อืม
แล้วก็แรงไม่ตก
ครับ
ค่ะ
ครับใช่
แล้วก็ทุกคนยังเดินเกมได้อย่าง smooth
ครับ
นะอย่างราบรื่น
ค่ะ
แล้วเด็กก็มีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่แบบกดดันละ
อืม
เพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้ไปถึงเป็นกำไรอ่ะเป็นโบนัสซะมากกว่า
ครับ ครับ ครับ
แล้วเด็กเขาก็จิตไม่ตกหมายความว่าสุขภาพจิตดี
อืม ค่ะ
เฮฮาตลอด
คือยิ่งเล่นเหมือนยิ่งฮึกเหิมยิ่งเล่นเหมือนยิ่งเข้าใจภายในระบบทีมมากขึ้นเรื่อย
ใช่ยิ่งเล่น
ครับ
ครับก็อย่างที่บอกแต่ละเกมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการซ้อมใหญ่
ๆค่ะ
อืม
เพราะเด็ก พี่โก้ก็จะมีสูตรให้เขานะครับว่าบอลของเราบอลสไตล์ บอลตัวเล็ก
ค่ะ
เราต้องเคลื่อนที่ให้เร็ว
ครับ
แล้วก็ minimum 2จังหวะ maximum 2จังหวะ
อืมอืม
อืม
สรุปคือต้อง2จังหวะ
ค่ะ
นะครับแล้วทุกคนต้องเคลื่อนที่นะเพราะว่าถ้าเรา
ค่ะ
ไปเลี้ยงมากหรือไปหลบผู้เล่นที่สูงใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
10ล้อชนกับเฟอร์รารี่
ใช่
อืม
นะครับแต่บังเอิญเราไม่ใช่เฟอร์รารี่
อืม
แค่กระบะยกเครื่องใหม่ๆดีๆนี่เอง
ครับ
นะครับมันก็อาจจะแผ่วได้มันก็ยุบได้
ค่ะ
นะครับ
ก็หมายถึงว่า ต้องวางแผนระยะยาวคือมันต้องเล่นตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อันนี้ ในรอบรองชนะเลิศผมไม่ใช่เป็นการมามองว่าเอ้เรามาแก้ตัวอะไรแต่ว่า
ฮะ ครับ
เอ้ลูกปัญหาที่ทุกคนพูดถึง
ค่ะ
ฮะ
นะครับตรงนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนในมุมของโก้ครับ
คือด้วยการเจอเจ้าภาพเนี่ย
ครับ
เราได้ประชุมกันแบบ2รอบ
ค่ะ
ครับ
ว่าเราจะ จัดการยังไงกับเกาหลีใต้
อืม
เราต้องไม่กลัวก่อน
ค่ะ
ครับ
คือเราเล่นกับเจ้าภาพเราต้องไม่กลัวก่อนแล้วทีนี้เราจะทำไงให้เจ้าภาพทำงานได้ไม่สะดวก
อืม
แล้วเราจะโยนความกดดันไปให้เจ้าภาพได้ยังไง
ค่ะ
อืม
ก็พยายามบอกเด็กว่า เล่นในสนาม11คนเท่ากันนะ
ครับ
ไอ้ที่นอกสนามเนี่ย ได้แค่เชียร์นะ
ค่ะ
ไม่ได้ลงมาขย้ำกับเรานะ
อืม
ค่ะ
อย่างแรกอย่างที่สองก็คือ ทำยังไงจะไม่ให้แฟนบอลที่หนุนหลังเขาเนี่ยส่งเสียงเชียร์ได้ก็คือต้อง ไม่เสียประตูเร็ว
อืม
อืม
นะแล้วก็โยนความกดดันไปให้เจ้าภาพ
ครับ
ถ้าได้ช้าประตูช้าเนี่ยความกดดันก็ต้องไปตกที่เจ้าภาพ
ค่ะ
ใช่
นะครับแล้วทีนี้ก็เราก็ผู้เล่นของเกาหลีเนี่ยเขาสูงใหญ่
ครับ
จุดเด่นของเขาด้วย การโจมตีด้านข้าง
อืม
นะครับแล้วก็มีลูก set piece ที่อันตราย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราหยุดการ cross ได้เนี่ยก็ไม่อันตรายเลยแล้วก็บังคับให้เขาเล่นเลียดกับเรา
ค่ะ
อืม
ก็วางแผนกันหลายหลายจุดนะ
ค่ะ
ครับ
ครับแต่สุดท้ายเด็กก็ ยื้อมาได้แค่41นาทีก็มาเสียลูก
อืม
เขาเรียกว่าลูก set piece ด้านข้างลูก throw-in ลูก
ใช่
ค่ะ
ใช่
ทุ่มแล้วก็
ครับ
เปลี่ยนจากทุ่มไกลมาเซตแล้วก็ cross มา
ใช่ครับ
แล้วก็เสียจากลูกโหม่ง
ค่ะ
แต่เราก็ยังไม่ท้อนะฮะยังไม่ท้อนะครับก็ยังเดินเกมปกติแล้วก็ยังสู้
ครับ อืม
นะครับเพื่อที่จะเอาคืนให้ได้แต่มาเจอลูกจุดโทษปัญหา
ครับ
เราไม่เห็นหรอกเพราะอยู่ไกลแต่เด็กที่ทำฟาวต้นนะ
ในสนาม ค่ะ
ครับ
นฤบดินทร์ที่ทำฟาวก็บอกว่าพี่โก้ นอกเขตเลยนะครับนอกเขตแล้วทีนี้อยู่ดีมันแรงเฉื่อยมันพุ่งเข้าไปในกรอบ
ค่ะ
เราก็มองว่าโอเคมันคือ สิ่งที่ ผู้ตัดสินผิดพลาดแล้วแต่เราก็เป็นโค้ชเราก็ไม่ได้สอนให้เด็กต้องต่อต้าน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็ respect ในการตัดสิน
ครับ
อืม
เพื่อที่จะให้การเดินเกมไปมัน smooth เพราะว่าการไปประท้วงมันไม่มีผลหรอก
ค่ะ
เราก็ยอมรับแต่ทีนี้เราต้องไม่หยุดนะไม่หยุดเดินเกมนะ
อืม
เราก็ยังเชื่อว่าจะกลับมาได้
ค่ะ
ครับ
ครึ่งหลังเราก็แก้เกมว่าโอเคนะถ้าเรากลับมาได้เนี่ยนะก็ต้องเดินเกมต่อแต่ถ้าโดนไปอีกลูกหนึ่งเราต้องเปลี่ยนแผนก็คือมองเกมหน้าแล้วนะ
อืม
อืม
เราวางไว้หลายจุด
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็คิดว่าน่าจะได้จุดโทษเจ้าปัญหาเนี่ยที่ใช้มือปัด
อืม ครับ
แต่เจ้าภาพก็ กรรมการก็ไม่ได้เป่าให้เรา
ครับ
อืม
นะครับ
มันเลยเป็นที่มาของวาทะเล็กๆ <laughs> ขอพูดสักนิดนึงแล้วกัน
อีกสักครั้งไหมคะอีกสักครั้งไหมคะ
คือผมว่า
แต่ว่าก็สวยงามนะก็คือ
คนที่เจ็บช้ำน้ำใจเนี่ย
ไม่ ได้ชัดเจนอืม
มันน่าจะเป็นญี่ปุ่นมากกว่า
อืม
ค่ะ
เพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาเป็นเจ้า
อืม
เอเชีย
ใช่
แล้วเรามาไกลกว่าญี่ปุ่นมา
ครับ
ค่ะ
ไกลกว่าซาอุมาไกลกว่าอิหร่าน
อืม ค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่า ถ้าจะให้สวยงามนะเราก็ ขออวยพรให้เจ้าภาพเกาหลีใต้เนี่ย ได้แชมป์
ค่ะ
แต่ปราศจากจุดโทษ
เชื่อป่ะ inner ยังอยู่อ่ะ
คมมากเลย
<laughs> inner สายตาของโค้ชซิโก้คือแบบว่าขอให้ได้แชมป์อย่างใสสะอาด
นะ
อย่างสง่างามเลยประมาณนั้น
คือมันดู มันความอินมันยังอยู่
ใช่เพราะว่า กีฬาเนี่ยมันจะต้องสร้างศรัทธาสร้าง ความรู้สึกที่ดีให้กับแฟนด้วย
มันบอกอยู่แล้วว่าน้ำใจเป็นนักกีฬา
ครับ
ใช่เพราะว่า
รู้แพ้รู้ชนะ
ถ้วยเหรียญรางวัลมันก็เต็มตู้อยู่นะ
ค่ะ
แต่ถ้าได้มาโดยการไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็มีความหมายนะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นการได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายแล้วก็การมุ่งมั่นในการทำงานเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นความภูมิใจ แต่มันเอาไปขายกินไม่ได้
นี่แหละหัวใจนักกีฬาโดยแท้
นะ
ค่ะ
ครับผม
นะ
ค่ะ
ก็สุดท้ายก็คือเราก็ไปถึงรอบรองชนะเลิศแหละนะครับก่อนที่เราจะไปพลาด
ครับ ครับ
อิรักก็ผมว่าไม่มีใครโทษแล้ววันนั้น
ใช่ค่ะ
นะครับถือว่า
ครับครับ
เพราะทุกคนทำเต็มที่
ใช่ครับแต่เดี๋ยวคงจะต้องมาคุยกันต่อนะครับกับเรื่องราวของคุณซิโก้ต่อจากนี้นะครับ
ครับ ครับผม
กับงานที่รออยู่ด้วยนะครับแต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
ครับ ครับ ครับ
สนับสนุนโดย
Revs your heart, Yamaha.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แกรนด์สปอร์ตสนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ต บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด คิดถึงสถิติฟุตบอลลีกไทย คิดถึงเราโปรโซน
กลับมาในช่วงที่ 2 ของล้วงลึกบอลไทยนะครับวันนี้อยู่กับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับนะโค้ชทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมส์ที่ถือว่าทำได้ตามเป้าต่อเนื่องจากซีเกมมาแล้วแล้วก็เอเชียนเกมก็รอบรองชนะเลิศที่เราตั้งเป้าไว้
ครับครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จต่อเนื่องแต่ในช่วงที่คนลุ้นบอลเอเชียนเกมคุณโก้
ครับ
อันดับโลกของทีมชุดใหญ่เรา <laughs> ลงมาอยู่ 158 เพราะฉะนั้นทุกคนยัง
ครับ
มองเพราะว่าเรากำลังจะมี คิวของทีมชาติชุดใหญ่โดยเฉพาะในซูซูกิครับหรือว่าชิง
ค่ะ
ครับ
แชมป์อาเซียนก็แน่นอนก็ต้องมีการพุ่งเป้ามาที่
ฮะฮะ
โค้ชโก้แน่นอนว่า อยากจะคุมไหมเห็นให้สัมภาษณ์ไปแล้วตอนนี้เพิ่มเติมยังไงครับมีความชัดเจนยังไงแล้วบ้างครับ
ครับ ครับ คือ เวลาเราได้อะไรมาสักอย่างเนี่ยมันเหมือนกระแสนะ คือวันนี้เราไม่อยากทำเหมือนกับไฟไหม้ฟางอะ
ค่ะ
คือ ทุกวันเนี้ยที่เข้ามารับบทบาทเป็นโค้ชเนี่ยเพื่อยกมาตรฐานฟุตบอลไทยให้ดีขึ้น
ครับ ครับ
เพื่อประกาศชาวโลก ในเอเชียเนี่ย
อืม ครับ
เราเคยได้อันดับ 43 45 ของโลก
ใช่ใช่ยุคหนึ่ง
ค่ะ
ในตอนที่เราเล่น
ครับ
แล้วได้อันดับ 6 ของเอเชีย
ครับ
วันนี้เรากำลังทำให้บอลไทยกลับมาเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีโครงสร้างที่ดี
อืม
มันต้องมีการวางแผนที่ดี
ครับ
เราอย่าทำแบบฉาบฉวย
อืม
ทำแบบฉาบฉวยมันก็หายวาบ
มันก็จะได้แบบฉาบฉวย
อืมอืม
มันก็ได้แบบฉาบฉวยแต่ทีนี้นะเราได้ใจศรัทธาของแฟนบอลมาแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
ทำไงเราจะรักษาศรัทธาตรงนี้ไว้ ให้นานที่สุด
อืมอืม
เพราะอย่าลืมว่าวันนี้นะ บอลเราเนี่ยลีกเนี่ยดีวันดีคืนนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่การทะเลาะเพิ่มมากขึ้นทวีคูณ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
มากค่ะ
ครับ
ฉะนั้น บรรยากาศที่มันกำลังดีๆอยู่เนี่ย เราต้องใช้โอกาสนี้
ให้เกิดประโยชน์
อืม
ในการรักษาฐานแฟนคลับ
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงทุกวันนี้ที่ไม่เคยดูบอลก็มาดู
ค่ะ
ใช่
เพราะได้มาเชียร์ได้มาเห็น สไตล์การเล่นของเด็กว่ามันสนุกแล้วใจคนที่ไม่เคยถามเรื่องฟุตบอลก็มาถาม
ค่ะ
อืม
เดินไปไหนตอนนี้ที่ตลาดก็คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคุณหลาน
ครับ
ก็มาให้กำลังใจฉะนั้น
ค่ะ
กลับมาอินกับฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งอืม
วันนี้เนี่ย มันก็ว่าเราต้องรักษาตรงนี้ไว้
ครับ
แน่นอนนะฮะกับทีมชาติเนี่ย มันยังไงต้องช่วยกันอยู่แล้ว
อืม
แต่อย่างที่บอกไม่ต้องการทำแบบฉาบฉวยมันต้องมีการวางแผนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้แล้วต้นปีตั้งแต่ต้นปีแล้วว่า
อืม ใช่ใช่
ซูซูกิครับเนี่ยมันมีปลายปี
มันจะมัน
กำลังรออยู่
อยู่แล้ว
ตอนนี้แหละ
ปลายปีค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ทำไมไม่มาช่วยกันหลายๆคนที่เป็นโค้ชรุ่นใหม่
อืม
นะครับเพราะวันนี้เนี่ย เราต้องสร้าง เขาเรียกว่าสร้างระบบของผู้ฝึกสอนไทยด้วย
ค่ะ
ว่ามันมีตั้งกี่รุ่นนะ12 14 16 18
ครับ
เราใช้โค้ชรุ่นใหม่มาช่วยกันสร้างที่
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ ให้พี่โก้
ค่ะ
ทำ ทุกชุดเลยมัน
อืม
ไม่ใช่
ครับ
แล้วมันไม่ดี
โค้ชได้มีการพูดคุยกับท่านนายกไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนกับใกล้ชิดกันเรียกว่าเป็นคนสนิทเลยก็ว่าได้ถึงขั้นจะต้องได้รับงานซูซูกิครับต่อ
คือต้องขอบคุณท่านนายกนะที่ไว้วางใจมาโดยตลอด
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ คือช่วยท่านนะครับทำงานเพราะว่างานนี้เป็นงานของประเทศชาติ
อืม
คือ เมื่อฟุตบอลสร้างความสำเร็จเนี่ยคนไทยก็มีความสุขใช่ไหม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในใจเนี่ยยังต้องช่วยท่านอยู่แล้วแหละยังต้องช่วยวงการฟุตบอลไปเรื่อยอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาถามตัวเองว่า
ค่ะ
เรามีเวลาอีกไม่กี่วันไม่กี่เดือน
อืม
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่ง
ครับ
ที่จะเตรียมซูซูกินะ
ใช่
แต่ลีกของเรายังไม่เสร็จยังเหลืออีก6 เกม
ยังไม่จบเลย
ค่ะรวมถึงเกมถ้วยด้วย
แล้วจะเหลืออีกกี่วัน
ค่ะ
ครับ
นะเหลือกี่วันที่จะไปแข่งแล้วมีเป้าหมายเดียวก็คือต้อง
ค่ะ อุ่นเครื่องอีก
ต้องแชมป์ซึ่งมัน
แชมป์เท่านั้นนะ แล้วเราจะคิดว่าเราจะเนรมิตได้ไหม
ผ่านมานานมากแล้วด้วย
เพราะว่าภายใน5วันเนี่ยที่จะให้เราไปทำหรือ อาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับเราจะปิดฤดูกาลวันที่
ครับ
ค่ะ
2แต่เราแข่ง แมตช์แรกวันที่23ก็ยังพอมี2อาทิตย์นะ
ค่ะ อืม
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย2อาทิตย์เนี่ย กับที่เราไม่เคยอุ่นเครื่องกันเลยในชุดใหญ่
ค่ะ
จะแตกต่างจากชุดซีเกมนะเพราะซีเกมเนี่ยก็ดูแลมาตั้งแต่
ค่ะ คือผูกพัน
ปีที่แล้ว
ล้อกันมาตลอด
ใช่ครับเป็นปีมาแล้ว
ปีหนึ่งกับ
ค่ะ
ซีเกมพม่า
อาจจะเปลี่ยนโฉม
ค่ะ
แล้วก็มาต่อ
ไปนิดหน่อยแต่ว่าทรงเดิมยังอยู่
เอเชียนเกมอีก8เดือนก็ปี8เดือนก็เอาไปตีไป2ปีอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมรู้สไตล์รู้แข้งรู้ขาจะบอก pressing แดนบนจะ pressing แดนล่าง pressing แดนกลาง
ครับ
หรือจะลุกรับยังไงสอดซ้อนยังไงหรือจะทะลุทะลวงยังไงเนี่ยมันรู้กันหมดแล้วทีนี้วันนี้เนี่ยเด็กชุดเอเชียนเกมเนี่ยกลับไปเลยสโมสร
อืม
นะไปทำหน้าที่ของตนเองตอนนี้เนี่ยรู้สไตล์พี่โก้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลากลับมา
ทบทวน
ทบทวนนิดหน่อยก็
ค่ะ
ครับ
เข้าใจเลย นี่เราต้องการทำระบบเนี่ยให้มันเป็นทุกรุ่นทุกชุดไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่แต่วันนี้เนี่ย เจอหน้ายังไม่เคยเจอกันเลยนะวันนี้ที่จะเอา <laughs> ชุดใหญ่มาเนี่ยนะก็คือเราก็มีประสบการณ์ตรงที่เราไปรับงานวันนั้นนะที่เอเชียนคัพรอบ
ค่ะ
วันแมตช์สุดท้าย
แมตช์สุดท้าย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปรับแล้วเป็นไงแพ้ 5-2 มา มีใครรับได้ไหมมีใครรับไม่มีใครรับได้
โค้ชโก้รับคนเดียว
รับคนเดียวฉะนั้น แล้วยังไง
ค่ะ
ก็ถามตัวเองนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่มีใครถามก็ถามตัวเองนะว่า
ค่ะ
มันสมควรหรือเปล่านะครับที่เรา จะไปทำงานแบบจับฉวยทำไมเราไม่วางแผนกัน
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ
อืม
ให้ใครไปคุมก่อนก็ได้
อืม
ไปมีการฝึกซ้อมอุ่นเครื่องกันก่อน
ใช่อืม
นะครับแต่ถามว่ามันก็มีไหมอุ่นเครื่องก็เนี่ยก็พรุ่งนี้มะรืนเนี่ยก็ไปอุ่นเครื่องที่จีน
จะไปเตะที่จีนครับ
ค่ะ
แต่ก็ มันก็เป็นฟีฟ่าเดย์นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็มันจะพอไหมนะครับ
ในส่วนของรายชื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับซูซูกิคัพนี่
ฮะ
ตั้งสมมุติฐาน ถ้าเป็นโค้ชกิติศักดิ์เสนาเมืองมองว่าใครเหมาะสมบ้างคะ
คือเวลาชุดใหญ่เนี่ย มันต้องชุดใหญ่จริงๆหมายความว่านักฟุตบอลรุ่นพี่ที่อายุเกิน23เนี่ยต้องให้เกียรติเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับอย่าไปมองว่าเอ๊ะดันเด็กชุดนี้ขึ้นนะเพราะว่ามันจะเร็วไปเพราะว่ากระดูก
อืม
อะไรเนี่ยยังต้องการประสบการณ์เกม
ครับ
นานาชาติอีกเยอะ
ครับ
ค่ะ
เล่นได้ไหมเล่นได้
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ต้องรีบ
ความเก่า
มันต้องมีความเก๋าเพราะว่า
ค่ะ
เวลาที่ดีที่สุดของนักฟุตบอลจะอยู่ประมาณ 25 ถึง 29 30
อืม
เป็นช่วงพีคที่สุดกระดูกได้
ครับ
ความฟิตได้ประสบการณ์เกมอ่านเกมขาด
อืม
ช่วงนั้นแต่พวกนี้อายุ 21 22 เองแต่ถ้าสมาคมสานต่อ 4 ปีเนี่ยพวกนี้ 26 เต็มเนี่ย
ค่ะ
อืม
เตรียมบอลโลกเตรียมโอลิมปิกเนี่ยเอาเลย
สบายครับ
ค่ะ
นะ รับรองไม่ผิดหวัง
อืม
ใช่ไหมฮะก็คือต้องการอย่างนั้นมากกว่า
ก็คือทีมชาติชุดใหญ่ก็ต้องการผู้เล่นที่ครบเครื่องที่สุดอ่ะ
ใช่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 
ก็คงจะไม่ใช่ชุด ซีเกมดันขึ้นไปทั้งชุดอีกแล้ว
คือเราอาจจะมีวัตถุดิบดีนะแต่ทีนี้เนี่ย
ใช่
การที่จะมีเชฟมาปรุงให้อร่อยเลิศรสเลยเนี่ย มันต้อง
อืม
การจัดการ
การจัดการมันต้อง
ระบบ
ใช่ใช่เพราะว่า เรารู้ว่านักเตะของเราโอเคเล่นในลีกสูงสุดดีนะแต่ประสบการณ์
ครับ
เกมต่างชาติไม่มีนะ
ค่ะ
ไม่เคยไปค้าแข้งต่างประเทศนะมีแค่มุ้ยคนเดียวนะ
ค่ะ
ฉะนั้น ไม่ง่ายนะเพราะในบ้านเราย่านเราเนี่ยมาเลเซียก็พร้อม
อืม
ค่ะ
สิงคโปร์ก็พร้อมที่เราต้องเจอเขาด้วยรอบแรกด้วยแล้วยังมีฟิลิปปินส์โอนสัญชาติมาทั้งหมดอีก
ใช่ ครับ
นะครับบางคนคิดว่าในอาเซียนเนี่ยง่ายไม่ง่ายนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้โค้ชพูดถึงรายชื่อของมุ้ยธีรศิลป์แดงดา
ก็ ครับ
ครับ
อืม
จะมีโอกาสดึงกลับมาไหมคะ
อันนี้ต้องถามโค้ชเขานะ
โค้ชที่รับหน้าที่ตรงนี้ใช่ไหมคะอ๋อก็กำลังตั้งสมมติฐานต่อเนื่อง
ตีแล้วนะ
ต้องตั้งไว้ก่อนไม่อย่างนั้นจะไปไม่เป็น
<laughs> เผื่อท่านนายกดูอยู่ <laughs> โค้ชโก้ถึงหันมามองอะไรนะ
ต้อง ถามโค้ชเขานะว่าเขาจะใช้ใครนะ
ค่ะ มองถึงความเหมาะสมมาถ้าตั้งสมมติฐานโค้ชโก้ต่อ
โอ้มีเยอะเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
มีเยอะเลยมี
แต่สกอร์มาไหมคะ
โก้เองจริงๆเนี่ยโก้เองก็เล่นได้นะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
อาจจะเลยจุดพีคไป
อืม
เพราะวันนี้เนี่ยเราคิดว่าอยากได้น้ำใหม่
ค่ะ
อืม
ซึ่งสามารถวิ่งสู้ฟัดได้ตลอด 90 ถึง
ค่ะ
ครับ
120 นาที
เพราะบอลมันเร็วขึ้น
อืม
ฉะนั้นบอลเร็วขึ้นและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพี่เนี่ยคนไหนที่สามารถยืนได้120 นาทีเนี่ยเอามาเหอะ
อืม
อืม
นะฮะอันนี้เราต้องช่วยกันมอง
อันนี้ต้องมองส่งไปที่สโมสร
ใช่มุ้ย120 นาทีได้ไหมมุ้ยได้
ได้ได้
ครับ
ใครอีก ประกิตดีพร้อมได้ไหม
อืม
เห็นว่ามีรายชื่อที่ถูกจัดตั้ง
มีอะไรชื่อ
ครับ
ไว้อยู่
มีไหมมีใครอีก จักรพันธ์พรใส
ค่ะ
อืม
อันนี้ยังได้อยู่
ก็ไม่เลว
ครับครับ
นะครับหรืออุ้มพีรธร
อืม
ปทุมชูทอง
ถูกต้อง
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
ก็หลายคนก็อยู่ในชุดที่จะไปอุ่นเครื่องที่จีนนี่แหละนะครับ
ใช่ทีจีเนี่ยก็คือถ้าจะมาผสมผสานหรือทำยังไงให้มันเก๋าบวกสด
ค่ะ
อืม
จริงๆก็สูตรของมิโก้อยู่แล้วเก๋าบวกสด
ครับ
ของโก้อยู่แล้ว
อันนี้คือการวางแผนการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ถามมาถามเรื่องงานทั้งหมดเลยดูหน้าตาของโค้ชเหมือนยังไม่ค่อยได้พักผ่อนสักเท่าไหร่ตั้งแต่ลงเครื่องมาปุ๊บก็ถูกจับแทบจะจับมัดมือชกเลยก็ว่าได้วางแผนในการพักผ่อนกับครอบครัวไหมคะเพราะว่าแนนตามใน
อืม
Instagram
ฮะ
นอกจากจะเป็นฮีโร่ของประเทศไทยแล้วยังเป็นฮีโร่ในดวงใจของลูกๆ
เป็น Family Man ตัวจริง
ทั้งหมดด้วยมาก
อืม
คือตอนนี้เนี่ย ฟุตบอลเนี่ยเรารักที่สุด
ค่ะ
แต่วันนี้เรารักที่สุด มากกว่าฟุตบอลคือลูกกับครอบครัว
เนี่ย หวานเวอร์อะ
คือฟุตบอลเนี่ย มันไม่ได้มีชีวิต
ค่ะ
แต่ลูกเรามีชีวิต
ค่ะ
แต่ ลูกบอลเลี้ยงเรา
อ่าแต่เราต้องเลี้ยงลูก
ในสนามเนี่ย เราต้องเลี้ยงลูก
<laughs> เออใช่
คือโค้ชก็ไม่ต่างจากนักเตะที่มันต้องมีช่วงกลับไปชาร์จแบตบ้างช่วงนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันผ่านช่วงที่มันแบบเครียดมากๆแล้ว
ใช่ใช่ต้องชาร์จ ใช่เพราะช่วงนี้เขาปิดเทอมพอดี
ครับ
คือสัญญาไว้ว่าเวลาเราทำงานเราต้องแบ่งภาคนะ
อืมอืม
ค่ะ
ถ้าเราให้บอลอย่างเดียวเนี่ยเราก็บอกไปต้มลูกบอลอีก
ครับ
<laughs> ไปต้มลูกบอลกิน
ไปต้มลูกบอลกินซะไป
ครับ
ใช่ไหม
<laughs> เขาภูมิใจไหมคะหลายๆคนชื่นชมคุณพ่อ
ภูมิใจภูมิใจ คือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนเป็นเด็กๆเขามาเนี่ยเขาก็เห็นคุณพ่อโดนถ่ายรูปขอลายเซ็นเขาไม่คิดเขา
อืม
ค่ะ
ยังไม่เห็นว่า
มันคืออะไร
มีผลงานอะไรตอนเขาไม่ทันที่เราเห็น
ครับ
เขาคือแค่พ่อเราเท่านั้น
เราเตะ
อืม
เขาไม่เห็นว่าตอนที่เราเตะแต่แฟนบอลเขาดูเราตั้งแต่
อืมใช่
ค่ะ
รู้ไหมคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเขาใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมเขาก็ชื่นชมแต่เขาไม่เคยเห็นว่าในสนามเนี่ยเวลาพ่อเตะแล้ว
พ่อเราหล่อขนาดไหนตีลังกาท่าอะไร
<laughs> ยิงประตูไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวตียิงประตู
ตีลังกายังไง
หล่อขนาดไหนที่ทำผลงานให้ไทย
แต่ทีนี้พอมาเป็นโค้ชปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า อินไปด้วย
ค่ะ
อืม
ทีนี้เชียร์กันเวลาเชียร์กันปุ๊บเนี่ยมันก็แบบ ทุกคนก็เฮเฮทีนี้ก็เริ่มมีความรู้สึกว่า
ครับ
เป็นห่วงพ่อนะเห็นพ่อ
ค่ะ
อืม
เครียดนะกดดันนะอะไรเนี้ย
นี่มีติดต่อสื่อสารกันบ้างไหมฮะช่วงที่ไป
ฉะนั้นก็ ทุกวันนะทุกวันถามเวลาก็ไปทำงานต่างประเทศก็จะคุยกันทุกวันอยู่
ทุกวันอืม
เขาให้กำลังใจอะไรคะที่ทำให้เราสามารถที่จะปฏิบัติงานในช่วง10กว่าวันในอินชอนเกมได้อย่างมีความสุข
แล้ว คือทั้งคุณแม่คุณลูกเนี่ยก็คือเขา support เต็มที่
ค่ะ
ครับ
เขารู้ว่าเรางานของประเทศชาติเนี่ยสำคัญที่สุดฉะนั้นเขามีหน้าที่ทำยังไงไม่ให้พ่อ เหนื่อยทำยังไงไม่ให้พ่อมีความกังวล
อืม
คือแม่เขาก็จะดูแลลูกอย่างดีไม่ให้กังวลแล้วก็ลูกเองก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่ต้องห่วงนะ ทางนี้หนูเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียน
อืม
คือ แบ่งภาระหน้าที่กันคือพ่อมีหน้าที่ทำทีมก็ทำไปเต็มที่ลูกก็มีหน้าที่เรียนหนังสือก็ตั้งใจเรียนแทน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องบอกว่าต้อง <laughs> ตั้งใจ
ต้องทำอะไรอืม
ทำอะไรก็คือก็แบ่ง
ไม่ต้อง
ค่ะ
สรรแล้วก็ให้กำลังใจก็เขียน
ห่วงหนู
การ์ดเขียนอะไรในสมุดก็จะให้กำลังใจว่าพ่ออย่าเพิ่งรีบกลับนะเพราะว่า
อ๋อ
ถ้ารีบกลับปุ๊บเนี่ยมันตกรอบ
แปลว่าตกรอบ <laughs> เออใช่
ใช่
ครับ
ลูกพูดถูกค่ะ
ครับ
อย่าเพิ่งรีบกลับ
สุดท้ายแล้วกันครับก็คือศรัทธาของทีมชาติไทยกลับมา
ครับ
ไม่น้อยละจากผลงานตรงนี้
ครับ ครับ
คุณโก้อยากจะฝากอะไรไปถึงแฟนฟุตบอลไทยครับจะมีส่วนช่วยกันยังไงให้ฟุตบอลเรากลับมา
ช่วยกันคือวันนี้เนี่ย
ครับ
ได้เห็นว่าวันนี้เราไม่ได้เหรียญนะ
ครับ
แต่เราได้ศรัทธา
อืม
คือเหรียญพระที่บ้านก็เยอะ ใช่ไหมแต่ก็
ค่ะ
เราบูชานะแต่ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
การที่ทำให้คนศรัทธาเนี่ยมันยากมากยากกว่า
อืม
วันนี้บางคนก็บอกว่าไม่ได้เหรียญก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ศรัทธาคือเราเปรียบเทียบว่าบอลตอนได้แชมป์ซีเกมที่พม่าเนี่ยได้เหรียญมานะแต่ศรัทธาไม่เกิด
ค่ะ
ครับ
อืม
เหมือนตอนนี้แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้เหรียญแต่ศรัทธา
ค่ะ
อืมใช่
เกิด
ค่ะ
ฉะนั้นการทำให้คนไทยมีความสุขเนี่ยมันมากกว่าที่ทำให้ตัวเองมีความสุขคนเดียว
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็คิดว่าทำยังไงจะทำให้ความสำเร็จของทีมชาติไทยมาเรื่อยๆ
ครับ
คือวันนี้เรามีโอกาสทำซีเกมส่วนตัวแล้วก็ซีเกมก็ได้มาแล้วเป็นโค้ชก็ได้ได้ผู้เล่นก็ได้
ครับ
ได้ความสำเร็จเอเชียนเกมก็โอเคในระดับเอเชียได้อันดับ4ทั้งผู้เล่นและเป็นโค้ชก็มองไปข้างหน้าว่า ถ้าเรามีโอกาสอยากทำให้ ทีมชาติไทยไปบอลโลกแต่ทีนี้เนี่ยบอลโลกมี3ชุด
ค่ะ
ใช่ครับ
16 ปี
ค่ะ
อืม
เยาวชนโลก 19 ปีชิงแชมป์โลก
ครับ 19 ปี ครับ
แล้วก็ชุดใหญ่
จุดครับ
เราก็เลยคิดว่าอยากจะสร้างทีมเยาวชนโลกขึ้นมาเอาเด็กมาเก็บตัวฝึกซ้อมกินนอนด้วยกันแล้วก็เก็บตัว4
อืม ครับครับ
ปี
ค่ะ
สร้างไปเยาวชนโลกสักครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม
ค่ะ
นะถ้า16 ปีได้ไป เจอกันอีกทีรุ่น19 ปีมันก็ไม่กลัวกัน
ครับ
อืม
พอ19 ปีได้ไปก็เจอโอลิมปิกก็ไม่กลัวกัน
อืมครับ
พอโอลิมปิกได้ไปแล้วเนี่ยชุดใหญ่
ก็ฟุตบอลโลกแล้ว
ก็คือการเป็นการเตรียมความพร้อมเริ่มตั้งแต่อนุบาล
ใช่ใช่เราก็จะได้วางแผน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 
อยากกลับไปทำปั้นเด็กๆขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่อัน
ค่ะ
ครับก็
นั้นจะมันกว่าสนุกกว่านะครับ
นี่คือแนวทาง
ก็หวังว่าจะวันหนึ่งจะมีโอกาสที่คุณโก้จะได้ทำอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนสมมติฐานน้องแนนก็เดี๋ยวต้องตามอีกครั้ง
ผมครับ
ต้องตามดูนะคะว่าท่านนายกได้ยินแบบนี้แล้วจะว่ายังไงหรือจะให้ไปรับหน้าที่ในการดูแลชุดยุวชน ไปแข่งขันในฟุตบอลโลกเลยคือเตรียมให้มันเป็นแบบนั้นวันนี้ต้องขอ
ครับผม
ใช่
ขอบคุณโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองมากๆค่ะที่มาร่วมพูดคุยในรายการล้วง
ครับ
ขอบคุณ
ลึกบอลไทยขอบคุณ
ผมขอบคุณครับ
มากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โก้ครับ
และสุดท้ายนะคะรายการต้องขอขอบคุณค่ะผู้สนับสนุนรายการนะคะขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าค่ะขอบคุณบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นรวมถึงแกรนด์สปอร์ตสนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ตแล้วก็โปรโซนค่ะวันนี้เวลาของรายการล้วงลึกบอลไทยนั้นหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับรายการดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไปแนนและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ